สำหรับวิดีโอนี้นะครับจะมาสอนหาเงินออนไลน์ผ่านแอปหาเงินฟรีนะครับแอปนี้ก็เป็นแอปเกี่ยวกับการที่เรานั้นทำงาน offer แล้วก็ทำ survey แล้วก็แค่เปิดแอปก็สามารถทำเงินได้ แล้วก็เกี่ยวกับการทำ referral ด้วยนั่นเองนะครับใครที่สนใจหาเงินออนไลน์ผ่านแอปหาเงินฟรีนี้ ก็เดี๋ยวเราไปรับชมในคลิปนี้กันนะครับ บอกเลยว่าสามารถถอนได้หลายช่องทางมากๆเลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ ANC Studio นะครับ ในวันนี้ทุกคนนะครับเรามาอยู่ในแอปพลิเคชันหาเงินฟรี เปิดแอปพลิเคชันก็ได้เงิน ทำงานออนไลน์ก็ได้เงิน แล้วก็ทำ referral ด้วยการโปรโมทแอปพลิเคชันก็ทำเงินได้เยอะเลยทีเดียวนะครับ ใครที่สนใจแอปนี้เดี๋ยวเรามาดาวน์โหลดกันนะครับ มาที่ Google Play Store นะครับ พิมพ์ชื่อแอปว่า Robo Rally นะครับ จากค่ายของ Rosef Company Ltd นะครับ สำหรับแอปนี้ปัจจุบันมียอดดาวน์โหลดอยู่ที่ 50,000 ดาวน์โหลด แล้วก็มีอายุ ไม่ใช่มีอายุดิ คนที่จะเล่นต้องมีอายุ 3 ปีขึ้นไป ถึงจะสามารถเล่นได้ แล้วก็มีรีวิว 5,000 รีวิว ได้คะแนนรีวิวเฉลี่ยอยู่ที่ 4.7 ดาวด้วยกันนะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดแอปพลิเคชันกันเลยนะครับ นี่ทุกคนนะ ตอนนี้ผมมียอดเงินในบัญชีอยู่ที่ 6.4366 ดอลลาร์ เดี๋ยวเราจะอัปเดตการถอนเงินกันเลยนะครับ ด้วยการถอนเงินนะ ซึ่งการถอนเงินของแอปนี้นะครับ สามารถที่จะถอนเงินได้หลายช่องทางมาก ไม่ว่าจะเป็น True Money Wallet Binance Payeer นะครับ Bank Lazada Hedera Gcash แล้วก็Dana Revolut AIRTM PayPal แล้วก็ Perfect Money แล้วก็อื่นๆที่ผมไม่ได้กล่าวด้วยนะครับ ซึ่งวันนี้นะเราก็จะอัปเดตการถอนเงินนะครับ ซึ่งผมก็เคยถอนเงินมาแล้วก่อนหน้านี้ทุกคนนะครับ นี่ทุกคนนะ1ดอลลาร์9ดอลลาร์8ดอลลาร์2ดอลลาร์4ดอลลาร์7ดอลลาร์แล้วก็วันนี้ก็คือจะอยู่ที่ 6 ดอลลาร์นะครับ ผมก็จะถอนที่ 6.43 ดอลลาร์นะครับ แล้วก็กด Verify ไปมีค่าธรรมเนียมอยู่ในการ 2.5% นะครับ เรียบร้อยทุกคนนะถอนเงินไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ต่อมาเราก็มาหาเงินกันนะครับ ว่าเราต้องหาเงินกันอย่างไร วิธีแรกเลยก็คือการเปิดแอปพลิเคชันทิ้งไว้เนาะก็คือกดคำว่า play นะครับที่ปุ่มคำว่า play ตรงนี้ได้เลยนะครับ จากนั้นก็ดูวิดีโอตรงนี้ให้จบ1วิดีโอ หลังจากที่เราดูวิดีโอจนจบไปแล้วนะครับ เราก็กดกากบาทปิดไปได้เลยตรงนี้ทุกคนนะครับ แล้วก็จากนั้นนะเราก็จะอยู่ในส่วนของ session ของการหารายได้นะครับ ก็จะมีในส่วนของคะแนนตรงนี้ แล้วก็มีในส่วนของเลเวล แล้วก็มีในส่วนของรายได้นะครับ แล้วก็ความเร็วในการหารายได้นะครับ แล้วก็ตัวจับเวลาว่าเรานั้นใช้เวลาไปเท่าไหร่แล้วนั่นเองนะครับผมนะ ซึ่งตรงนี้นะ เรานะครับผมนะปล่อยไว้เลยทุกคนนะครับ ไม่ต้องรอนะ ไม่ต้องรอนะครับ ไม่ต้องเฝ้าหน้าจอนะ จะไปทำอย่างอื่นก็ได้ แต่แนะนำนะครับให้ใช้ เครื่องที่มีความแรงหน่อยนะครับ เพราะว่าถ้าเครื่องไม่ค่อยแรงนั้นอาจจะทำให้ความร้อนนั้นมันทำให้เครื่องช้าแล้วก็อืดได้เนาะซึ่งที่เราถอนเงินไปเมื่อกี้ตอนนี้มีเงินเข้ามาแล้วนะครับ อยู่ด้วยกัน 205 บาทที่เราถอนไปประมาณ 6 ดอลลาร์กว่าเมื่อกี้นะครับผมนะ ก็นะครับเดี๋ยวเรานะครับนะไปสร้างรายได้ตรงนี้ก่อนเนี่ยผมจะปล่อยทิ้งไว้สักครู่หนึ่งนะแล้วก็มาดูกันว่า เราใช้เวลากี่นาทีแล้วก็ได้รับเงินไปเท่าไหร่กันนะครับ ในส่วนของการหาเงินจากช่องทางนี้กันนะครับ ตอนนี้ก็ทำคะแนนไปแล้วอยู่ที่ 702 คะแนนด้วยกันนะครับ หรือตีประมาณ 0.0007 ดอลลาร์ด้วยกันตรงนี้นั่นเองนะครับ โอเคทุกคนนะครับผมนะก็มาถึงตรงนี้แล้วนะครับ ทีนี้นะเราก็กดนะครับกากบาทได้เลยถามว่าเราอยากหยุด สร้างรายได้เพียงเท่านี้ทุกคนนะครับ ก็คือกดกากบาทตอนนี้ก็ทำไปประมาณ 5 นาทีแล้วก็คือผมเปิดไปประมาณ 5 นาทีแล้วก็เกือบ 6 นาทีแล้วนะครับ ความเร็วก็ 149 เหมือนเดิมเลยนะครับ แล้วก็ทำรายได้อยู่ที่ประมาณ 0.0028 ดอลลาร์นะครับ ก็คืออยู่ที่เลเวลที่ 2 แล้วนะครับ ก็คือผมจะกดกากบาทแล้วก็กด continue นะครับ และนี่คือรายได้ที่เราได้รับมาอยู่ที่ 0.0032 ดอลลาร์นั่นเองนะครับ ทีนี้ก็คือกด reward ได้เลยนะ แล้วก็ตรงนี้ก็คือมียอดเงินก็เข้ามาเลยทุกคนเนาะ แล้วก็คะแนนก็เข้ามาด้วยนะครับ ส่วนวิธีต่อไปที่เราจะหารายได้ก็คือมาที่กล่องของขวัญนะครับ หรือการทำ offer wall นะ ซึ่งตรงนี้นะครับมันก็จะมีในส่วนของ hot offer task offer แล้วก็ survey offer นะครับ ในส่วนของ task offer นะครับก็คือเป็นในส่วนของการทำงานออนไลน์อย่างเช่นเกี่ยวกับการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับเดี๋ยวผมเปิดในส่วนของ Tapjoy นะครับอย่างนี้คือตัวอย่างเนาะก็คือจะมีในส่วนของ การที่เรานั้นก็คือ โหลดแอปพลิเคชันเข้ามาแล้วก็ทำภารกิจนะอย่างเช่นแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่าPay Cake Shot นะครับอันนี้เลยเนาะก็ตรงนี้ก็คือจะได้รับเหรียญประมาณ 7,900 เหรียญนะครับแล้วก็ ตรงนี้นะก็คือมีทั้งหมดอยู่ด้วยกัน 39 งานนะในส่วนของงานนี้งานเดียวเนาะแล้วก็ต้องเป็นผู้ใช้งานใหม่แล้วก็ทำภารกิจนี้ให้เสร็จประมาณไม่เกิน 30 วันนะครับแล้วก็ห้ามใช้ VPN ในการทำด้วยนะหรือในการใช้งานแอปพลิเคชันนี้ด้วยนะครับผมนะก็อันนี้คือรายได้ประมาณ 308,100 คะแนนนะครับที่เราจะได้รับนะครับผม โอเคทุกคนนะครับ ต่อมาก็เป็นในส่วนของการทำ survey นะ การทำ survey ก็คือเปรียบเสมือนกับการทำแต่การตอบแบบสอบถามนะครับ เดี๋ยวผมเปิดในส่วนของค่าย CPX Research นะครับ ในส่วนตรงนี้นะ เราก็นะครับเหมือนอันนี้คืองานนี้หรือแบบสอบถามนี้จะใช้ประมาณ 14 นาทีใช้เวลาเนาะ แล้วก็ใช้เวลาโดยประมาณ 14 นาที แล้วก็มีคะแนนให้เราประมาณ 550,000 คะแนนด้วยกันนะครับ แล้วก็มีเรตติ้งประมาณ 142 คนด้วยกันที่มาให้รีวิวนะ และมีดาวก็คือ 5 ดาวนะ คือได้เต็ม 5 ดาวเลย เราก็สามารถกดแล้วก็ทำในส่วนของแบบสอบถามนี้ได้เลยนะครับผม ก็นะถ้าเราทำผ่านก็จะได้รับรายได้นะถ้าเราทำไม่ผ่านก็ไม่ได้รับนั่นเองนะส่วนใครมีปัญหาในส่วนของทำแบบสอบถามแล้วก็ผ่านแล้วก็มีไม่มีในส่วนของคะแนนเข้ามา ให้เราแคปหน้าจอก่อนนะแคปหน้าจอหลักฐานแล้วก็มาติดต่อ Contact ตรงนี้ทุกคนนะแล้วก็ไปติดต่อกับแอดมินของเขาได้เลยนะครับผมนะ ต่อมาทุกคนนะครับผมนะก็ มาดูที่เมนูคำว่า referral นะหรือเมนูเกี่ยวกับการแนะนำแอปพลิเคชันนะครับ ตรงนี้ก็ให้เรา copy link ของเรา และไปทำคอนเทนต์โปรโมทแอปพลิเคชันนี้ เมื่อมีคนดาวน์โหลดผ่านแอปพลิเคชัน เมื่อมีคนดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนี้ผ่านลิงก์ของเรานะครับ เราจะได้ค่าคอมมิชชั่นนะครับ 0.1 ดอลลาร์ ก็ต่อเมื่อ เขาทำการ verify ทุกคนนะ ถ้าหากว่า มีคน verify เราก็จะได้ 0.1 ดอลลาร์นะครับผมนะ แล้วก็นะเราก็จะได้รับรางวัลอีกนะ ถ้าเรามาดูตรงนี้นะ give away ก็คือเป็นการสุ่มรับเงินฟรีนะครับ คน 1 คนต่อ 1 วัน แล้วก็ 1 คนก็คือจะได้ประมาณ 25 ดอลลาร์นะต่อวัน แล้วก็ leaderboard นะหรือการจัดอันดับนะคนที่ทำ referral ได้เยอะที่สุดนะ อันดับที่ 1 จะได้ 25 ดอลลาร์ อันดับที่ 2 15 ดอลลาร์ อันดับที่ 3 5 ดอลลาร์นะ อันดับที่ 4 กับอันดับที่ 5 คนละ 1 ดอลลาร์ อันดับที่ 6 จนถึงอันดับที่ 10 คนละ 0.6 ดอลลาร์นะครับ ต่อมาก็คือ milestone นะหรือในส่วนของคนที่ทำการ verify ผ่าน หรือคนที่เราแนะนำมาแล้วก็เขา verify นะว่ามีจำนวนกี่คนที่เราสามารถแนะนำแล้วก็มีคน verify เนาะถ้าหากว่ามี 5 คนก็ได้รับโบนัสอยู่ที่ 0.1 ดอลลาร์ มี 10 คนก็ 0.15 ดอลลาร์ 20 คนก็ 0.2 ดอลลาร์ 50 คนก็ 1 ดอลลาร์ 100 คน 2.5 ดอลลาร์ 250 คน 5 ดอลลาร์ 500 คน 10 ดอลลาร์ 1,000 คน 20 ดอลลาร์นะครับ อันนี้คือในส่วนของการทำ referral นะครับผมนะ สุดท้ายคือการถอนเงินนะ ก็คือกด withdraw แล้วก็เลือกว่าเราจะถอนเงินเท่าไหร่ การถอนเงินครั้งแรกทุกครั้งที่เราถอนเงินครั้งแรกนะ แค่ครั้งแรกเนาะ ต้อง verify สแกนใบหน้ายืนยันตัวตนนะ พอหลังจากนั้นก็คือการถอนเงินครั้งถัดๆมาก็ไม่ต้องแล้วทุกคนนะ เหมือนเมื่อกี้ที่ผมถอนเมื่อกี้ก็ไม่ได้ verify เพราะไม่ได้ สแกนใบหน้าเพราะว่า เรายืนยันตัวตนแล้วในส่วนของการถอนเงินครั้งแรกกันนะครับผมโอเคทุกคนนับก็ประมาณนี้เลยในส่วนของการหารายได้ผ่านแอปพลิเคชันหาเงินฟรีแอปใหม่ละเอ้ยไม่ใช่แอปใหม่ดิแอปเก่าทุกคนนะก็สามารถถอนเงินได้จริง แล้วก็สามารถหาเงินได้อีกเหมือนเดิมนะครับถ้าว่าใครสนใจแอปพลิเคชันนี้นะครับก็สามารถที่จะดาวน์โหลดได้นะครับลิงก์การดาวน์โหลดอยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้กันนะครับสำหรับวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนหวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆแล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าอินชาอัลลอฮ์สวัสดีครับ